สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเที่ยวอ่า ประเทศสเปนนะจ้าเด้อ อันนี้เขาเอิ้นเมือง Catalonia นะคะ ที่เขากำลังสิขอแยกตัวออกมาจากสเปน มันอยู่ใกล้ๆบาร์เซโลนานะจ๊ะเนาะ มันอยู่ใกล้กัน เพราะว่าเขาต้องการแยกประเทศนะจ๊ะ ตอนที่เขาประท้วงกันเขาต้องการแยกประเทศระหว่างสเปนกับ Catalonia นะจ๊ะเนาะ อันนี้อีกอีกเมืองหนึ่งจะเป็นเมืองใหญ่นะจ๊ะ อยู่บ่ไกลจากบาร์เซโลนานะจ๊ะเนาะก็พากันย่างมามื้อนี้เป็นวันที่ว่า อ่าพิเศษของเขาจะผู้ชายสิให้ดอกไม้ดอกกุหลาบกับผู้หญิงนะจ๊ะ แต่ผู้หญิงอะจะสิซื้อหนังสือให้ผู้ชายนะจ๊ะ เขาเป็นวันที่ว่าพระเจ้าเขามี dragon ก็คือจะมีปีศาจนะจ๊ะปีศาจ ที่มาฆ่าผู้หญิงของเขาราชินีนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดฆ่าได้เขาสิ มีรางวัลให้อย่างงามนะจ๊ะเนาะ นี่คือประวัติของเขานะจ๊ะประวัติของมื้อมื้อนี้นะจ๊ะเป็นมื้อมื้อที่ว่าเป็นวันพิเศษของเขา ถ้าผู้ใดพอพอผู้ชายฆ่าไอ้ไอ้ dragon ตัวนี้ได้นะจ๊ะเนาะเลือดเลือดอะจากของ dragon น่ะสิไหลออกมาเป็นดอกกุหลาบนะจ๊ะแล้วผู้ชายสิเอาดอกกุหลาบนั้นมาให้ผู้หญิงนะจ๊ะก็คือจั่ง กษัตริย์อะสิเอาดอกกุหลาบมาให้ราชินีนะจ๊ะแล้วราชินีก็สิเอาหนังสือให้นะจ๊ะเนาะก็หมายความว่าผู้หญิงน่ะก็สิเอาหนังสือตอบแทนผู้ชายนะจ๊ะเนาะหนังสือหยังก็ได้นะจ๊ะเห็นบ่ร้านขายหนังสือเขาสิเต็มกับร้านขายดอกไม้เขาสิเต็มยันขายมื้อเนี่ยเนาะจ๊ะผู้หญิงก็สิได้ดอกกุหลาบผู้ชายก็สิได้หนังสือจากผู้หญิงนะจ๊ะเป็นมื้อที่สำคัญของเขา ก็เลยพามาชมนะจ๊ะเนาะ พามาชมมาหยังนะจ๊ะ เนี่ยเห็นบ่จ๊ะคนก็หลายหลายนะจ๊ะมื้อนี้นะจ๊ะฝนก็ตกนะจ๊ะเนาะ ฝนก็ตก ก็พาย่างชมย่างเบิ่งไปเรื่อยนะจ๊ะเนาะ เบิ่งเอานะจ๊ะ เขาก็เพิ่งประกาศ ยกเลิกการใส่ผ้าปิดจมูกได้มื้อสองมื้อนี่ละจ้ะ ลงเครื่องพอดีเขาประกาศนะจ๊ะเนาะว่า บ่ต้องให้ใส่ผ้าปิดจมูกแล้วนะจ๊ะประเทศอันสเปนนะจ๊ะเนาะ อืม พามาชมนะจ๊ะกับบรรยากาศเก่าๆเคยมาแล้วจ้ะ แต่ว่าเผอิญว่ามันฝนมันตกจ้ะอากาศก็เย็นจักหน่อยอยู่นะจ๊ะเนาะถ้าฝนตกมันอากาศมันก็เย็นนะจ๊ะ คนก็สิประมาณนึงถ้าถ้าฝนบ่ตกนี่คนสิหลายกว่านี้อยู่จ้ะนี่ฝนมันตกนะจ๊ะเนาะ ก็เลยมาพ้อเขากำลัง อ่าไทยทำโทรทัศน์นะจ๊ะเป็นสถานีโทรทัศน์สถานีหนึ่งนะจ๊ะเนาะ มาเบิงมายืนเบิงเขากำลัง ว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดถ่ายกันจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ พอดีได้มีโอกาสมามาเห็นมาเบิงนะจ๊ะ นี่คือนักข่าวเขาค่ะ ผู้หญิงเสียอันชุดแดงนั่นก็เป็นนักข่าวนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาชื่อหยังนะจ๊ะเฮาก็บ่ฮู้เรื่อง เนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เป็นแบบพยากรณ์อากาศนะจ๊ะผู้ชายคนนี้เกี่ยวกับพยากรณ์อากาศ เขาสิเป็นคล้ายๆไลฟ์สดนะจ๊ะไลฟ์สดมาจากไอ้ห้องส่งส่งเขามานะคือบ้านเฮานะจ๊ะ เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็มาทักทาย ประชาชนของเขานะจ๊ะเนาะ จ้ะ ก็เป็นกันเองนะจ๊ะเนาะ ก็ยืนเบิ่งไปสักพักนึงนะจ๊ะเบิ่งว่าวิธีเขาถ่ายทำเขาเฮ็ดจั่งใดนะจ๊ะ มาแน่เด้มื้อนั้นเฮาอาจสิได้ออกโทรทัศน์ก็ได้เพราะกล้องหันมาหาเฮาหลายเที่ยวอยู่จ้ะไอ้คอยาวๆนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ เขาก็สิมี นั่นขั้นตอนของเขานะจ๊ะพอดีฝนมันตกนะจ๊ะ คล้ายๆถ้าบ้านถ้าประเทศอังกฤษเขาสิเอิ้น shower นะจ๊ะคือ ตกแล้วก็แดดแดดแล้วก็ตกจั่งซี้นะคือจั่ง เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศก็เย็นๆนะจ๊ะกล้องมันก็สิแพนมานะจ๊ะเนาะสิได้เข้านำเขาอยู่ดอกจ้ะเบิ่งทง โทรทัศน์นะจ๊ะเนาะถ้าเบิ่งเอาเด้อจ้ะเนาะแต่เป็นโทรทัศน์สเปนฟังไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ ภาษาสเปนฟังบ่รู้เรื่องนะจ๊ะ ถามว่าอากาศเย็นบ่มันก็เย็นนะจ๊ะแต่ก็บ่ถึงกับหนาวหลายนะจ๊ะเนาะ นะมาเบิ่งมาชมกันค่ะว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เขาไปทันแผนผู้หญิงเขาทั้งชุดสีแดงเมื่อกี้นะจ๊ะอยู่ในซุ้มนะจ๊ะ กำลังอ่านข่าวนะจ๊ะ อ่านข่าวแล้วเขาก็สิโยนมาให้ทั้งพี่นะจ๊ะเนาะ ส่วนอันหน้าจอโทรทัศน์นั่นก็มาจากห้องส่งใหญ่นะจ๊ะเนาะเป็นข่าวปกติเขานะจ๊ะ ข่าวสดเขา อ่า แล้วเขาก็สิแพนมาทางนี้นะจ๊ะเนาะ แล้วทางนี้ก็เว้า เริ่มแล้วจ้ะทางนี้ก็ได้ วิธีการเขาเฮ็ดก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อืม เขาก็บ่ได้เว้าโดนนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง อันนี้เขาก็สิมาหาย่าง ออกจากหม่องกองถ่ายเขาก็ เขาย่างมาเรื่อยๆนะจ๊ะเขาสิเข้าตลาดนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งตลาด ตลาดก็ที่เดิมที่เก่าที่เราเคยมานะจ๊ะสะออน ผลไม้รากไม้นะจ๊ะเนาะ มาชมตลาดใน Catalonia นะจ๊ะ เขาเอิ้นเมือง Catalonia ถ้าเป็นบ้านเขาก็สิเป็นประเภทแบบ เมืองหลวงเมืองใหญ่ๆเลยนะจ๊ะคล้ายๆ คล้ายโคราชออกมาประมาณนี้นะจ๊ะเนาะแต่ว่าก็สิใหญ่นะจ๊ะเพราะว่า ใหญ่บ่ใหญ่เขาก็ถึงขั้นเขาอยากแยกตัวออกมาจากสเปนนะจ๊ะ นั่นแหละใหญ่บ่ใหญ่เขาก็ถึงขั้นอยากออกแยกตัวมาจากสเปนก็ลองคิดเบิ่งเอานะจ๊ะเขาอยากเป็นประเทศของเขาเองนะจ๊ะเนาะ ช่วงหนึ่งนะจ๊ะช่วงก่อนโควิดเนี่ยเขาประท้วงกันนะคะเขาอยากแยกตัวออกมาก็นี่แหละจ้ะ ถ้าเกิดเขาแยกตัวออกมาได้ก็บาร์เซโลนาก็สิขึ้นของ Catalonia นะจ๊ะบ่ได้ขึ้นของสเปนนะจ๊ะแต่เผอิญเขาแยกตัวบ่ทันได้ได้นะจ๊ะเนาะ แต่เมืองหลวงสเปนแท้ๆอยู่ไสบ่ฮู้นะจ๊ะเนาะเพราะว่ายายแต้มบ่เคยไปนะจ๊ะ มาก็เต็มที่แค่อยู่แถวๆนี่นะจ๊ะอยู่แถวบาร์เซโลนาแล้วก็ อ่าออกออกออกไปบ้านนอกเขาแน่ก็ จำบ่ได้ค่ะเพิ่นชื่อเมืองหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่สเปนแท้ๆน่ะบ่ฮู้อยู่หม้องใดนะจ๊ะแต่ยายแต้มบ่เคยไปเนาะจ้ะ ยายแต้มบ่เคยไปเลยบ่ฮู้ว่ามันอยู่หม้องใด อาจจะอยู่ไกลอยู่จ้ะเพราะว่าทางพี่เขาก็บ่เคยพาไปนะจ๊ะ นะ อาจสิมีเสียงแทรกนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะปิดประตูก่อน แม่ย่าเราเว้าโทรศัพท์ <coughs> จกตากันจ้ะพี่น้องมาสเปนก็จกตากันจ้ะ ฟังสเปนก็บ่ค่อยรู้เรื่องหรอกจ้ะ อาศัยภาษาใบ้กัน นี่แหละหม่องยายแต้มสิมาหาเนี่ยคือพริกนะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้มา เที่ยวใดก็ต้องมาเอาพริกก่อนนะจ๊ะ นี่ทุกอย่างนะจ๊ะ อืม ของบ้านเฮาก็มีนะจ๊ะเนาะจะแพงนะจ๊ะเนาะเว้าพื้นว่าแพง ขนาดบ้านเขาเป็นเมืองร้อนอยู่นะจ๊ะเนาะพริกก็แพงแพง อยู่อังกฤษยังหากินได้ง่ายกว่านะจ๊ะ โอ้ตับหวานบ่พี่น้องเบิ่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 งพวกมันเฮ็ดแกเฮ็ดงัวก็บ่เอาตาออกพี่น้องตาโลโลอยู่ อันนี้ฝนตกได้จ้ะอยู่ข้างนอกก็เลยพากันมาอยู่ในตลาดนะจ๊ะเนาะข้างนอกฝนตกนะจ๊ะ ข้างนอกฝนตกก็เลยเผาพากันเข้ามาอยู่ในตลาด แค่นี้แหละนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิมีคลิปมาให้เบิ่งใหม่ๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า